ฝรั่งมีดีอะไรทำไมชอบหากันจังเลยคะผัวฝรั่งเนี่ย <laughs> นะคะ ก็นำมาพูดมาคุยสู่กันฟังค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะคะ สบายดีกันคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพบกับเกดอีกในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันเองคือเก่าละค่ะ ในคลิปนี้ก็วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ นะคะนะตอนนี้ก็สองทุ่มครึ่งค่ะ อุณหภูมินะตอนนี้อยู่ที่ติดลบหนึ่งองศานะคะ วันนี้ก็หนาวเย็นทั้งวันเลยนะคะ อุณหภูมิวันทั้งวันนะคะ วันนี้อยู่ที่หนึ่งองศาค่ะเพื่อนๆ <laughs> คือหนาวนะคะ วันนี้เกดใส่เสื้อไปสามชั้นนะคะ แล้วก็กางเกงสองชั้นนะ แล้วก็รองเท้าบูทแล้วก็ถุงเท้าแบบหนาๆนะ ไปทำงานวันนี้นะคือค่อนข้างที่จะแบบเย็นมากๆนะคะ เกดก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนเนาะไม่รู้จะใช้คำว่าหนาวหรือเย็นค่ะ เพราะว่ามันก็หนาวนะคะ แต่ว่ามันเย็นเข้าไปในกระดูกอะนะคะ ข้างในเลยนะก็เลยใช้คำว่าเย็นนั่นแหละนะคะ สำหรับในคลิปนี้เกดก็มีประเด็นมาพูดคุยกันนะคะเพื่อนๆ ประเด็นที่เกดจะพูดถึงนี่ก็คือมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่เกดได้เข้าไปอ่านใต้คลิปนะคะ คอมเมนต์นี้ก็เขียนมาว่าทำไมชอบหาผัวฝรั่งกันจัง หวังอะไรกันหรือนะคะเพื่อนๆ <laughs> เกดก็เลยนำมาเป็นประเด็นพูดคุยกันหน่อยนะคะ นี่คือโดยส่วนตัวของเกดนะคะ ที่เกดมาหาสามีฝรั่งนี่คือเกดไม่ประสบความสำเร็จกับผู้ชายไทยนะคะเพื่อนๆ อย่างที่เกดเคยเล่าให้ฟังไปแล้วเนาะว่าเกดก็มีลูกติดสองคนนะคะ การที่ผู้หญิงไทยเลิกกันกับสามีเก่านะคะ แล้วก็จะหาผู้ชายไทยคนใหม่นี่ที่แบบว่าจะมาแบบเป็น ดูแลซึ่งกันและกันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหายากมากนะเพื่อนๆ อันนี้เกดไม่ได้ว่าผู้ชายไทยเราทุกคนนะคะเพื่อนๆ โดยเฉพาะช่องของเกดมี <laughs> แฟนคลับผู้ชายเยอะมากนะคะ อันนี้เกดไม่ได้ไปกระทบกระทั่งใครนะคะ คืออันนี้เกดพูดในประสบการณ์ที่เกดผ่านมานะคะเพื่อนๆก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ เพียงแต่ว่าเกดเนี่ยคือหาคนที่แบบว่าใช่ไม่เจอนะคะเพื่อนๆ <laughs> ผู้ชายไทยสำหรับเกดคือหาคนที่ใช่ไม่เจอ อาจจะเป็นเพราะว่าพระเจ้าลิขิตให้เกดได้มาเจอกับสามีคนนี้นะคะ แล้วก็ได้มาอยู่ที่นี่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเกดกับสามีเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันนะคะ แล้วก็นะพระเจ้าลิขิตมาแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะสาวไทยนะคะเพื่อนๆ มีสาวต่างชาติอย่างในเอเชียเรานะคะ ก็สาวเวียดนาม สาวฟิลิปปินส์ สาวลาว สาวกัมพูชานะคะสาวสาวสาวเหล่านี้เขาก็หาสามีฝรั่งกันเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แถวแถวที่เกดอยู่นี่นะคะ ตามเมืองอย่างแดนวิลนี่ก็มีสาวฟิลิปปินส์อยู่กันหลายคนอยู่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ในบลูมสเบิร์กนี่ก็มีสาวเวียดนามเยอะเลยนะคะ สาวเวียดนามนี่ค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะนะคะเขาก็ มีสามีฝรั่งกันนะคะซะส่วนมากเลย อีกอย่างคือสาวฟิลิปปินส์นี่เขาได้เปรียบตรงที่ว่าสามารถพูดภาษาได้เก่ง แล้วคือสาวฟิลิปปินส์นี่จะแบบว่าหาผู้ชายฝรั่งได้ง่ายกว่าสาวไทยเราเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ เวลาเขาหา ตามเว็บเดทออนไลน์หรืออะไรพวกนี้นี่เขาก็จะแบบเออคือสามารถพูดสื่อสารกับฝรั่งได้เข้าใจง่ายนะคะ มันก็เลยเป็นเอ่ออะไรที่ง่ายสำหรับเขานะคะกับการที่เขาจะหาแฟนฝรั่ง สำหรับสาวไทยเรานะคะที่หาแฟนฝรั่งทาง เว็บไซต์หาคู่หาอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้เกดไม่มีประสบการณ์ทางนั้นนะคะเพื่อนๆอันนี้เกดก็ไม่สามารถที่จะแนะนำอะไรเพื่อนๆได้เนาะแต่ว่าก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ คือการจะคบกับฝรั่งนี่ดูกันให้แบบว่า ลึกซึ้งหน่อยนะคะ ฝรั่งนะคะก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าจะดีดีไปหมดซะทุกคน แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเลวไปหมดซะทุกคนนะคะ มีดีมีเลวผสมกันทุกที่นะคะ ทุกประเทศด้วยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะอเมริกานะคะเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะคะว่าอเมริกาเนี่ย จะมีคนแบบว่านักทุ่มนะคะ ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆก็มีกันทุกประเทศค่ะนะคะ มีทั้งคนดีคนไม่ดีมีเจ้าบุญทุ่มมีคนขี้เหนียวนะคะ มีเหมือนกันหมดค่ะ มันแล้วแต่ว่าโชคของใครจะไปเจอนะคะเพื่อนๆก็ก่อนที่เราจะตัดสินใจแต่งงานกับใครนะคะ ก็คือคบให้มั่นใจซะก่อนนะคะ บางทีนะคะเพื่อนๆคบกันใหม่ๆนี่ก็ดีหรอกค่ะนะคะ take care นะคะ อย่างผู้หญิงอยู่เมืองไทยแล้วก็มีการส่งเงินส่งเสียไปให้เลี้ยงดูอะไรพวกนี้นะคะ ก่อนที่จะได้มาแต่งงานกันแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่อเมริกานะคะ พอเวลาที่แต่งงานกันไปแล้วได้ย้ายมาอยู่ที่อเมริกาแล้ว มันแตกต่างนะคะ อันนี้เกดจะพูดถึงคนทำงานนะคะ คือไม่ใช่ว่าคนร่ำคนรวยนะคะ เป็นคนทำมาหากินเนาะคนทำงาน คือเขาก็จะมีรายได้ที่แบบว่าตายตัวนะคะเพื่อนๆ อย่างมีเงินเดือนกินนะคะเงินรายได้อย่างได้มาอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งเขาได้เท่านี้เท่านี้คือเงินของเขานี่ก็จะจำกัดนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีรายได้เสริมจากทางอื่นนะคะเพื่อนๆ เงินก็จะมีจำกัดในแต่ละเดือนนะคะ ซึ่งตอนที่เราคบกันใช่ไหมเพื่อนๆเขาก็อาจจะส่งไป take care เราได้ที่เมืองไทยจะจำนวนจำกัดว่าให้ได้เท่านี้เท่านี้นะคะ ในแต่ละเดือน แต่ทีนี้พอเวลาที่เราได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ก็มันก็อาจจะเปลี่ยนไปนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเนื่องด้วยเรามาอยู่ที่นี่ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มนะคะเพื่อนๆ การที่เขาอยู่คนเดียวกับการที่เขานำเรามาอยู่ด้วย ค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกินการอยู่นะคะ การ ซื้อเสื้อผ้าซื้อข้าวของต่างๆนะคะในในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะเพื่อนๆมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะทีนี้การที่เราจะใช้เงินในในแต่ละอย่างเนี่ยก็จะต้องคิดแล้วนะคะเขาก็จะต้องคิดแล้วว่า จะต้อง save money นะคะ เราก็จะไม่สามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยได้แบบว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่เราหวังนะคะบางคนอาจจะหวังว่าเออนะฉันอยู่เมืองไทยเขายังสามารถ take care ดูแลฉันได้ขนาดนี้ฉันมาอยู่ที่นี่เขาจะต้องดูแลฉันได้ดีกว่านี้อันนี้บางทีมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะเพื่อนๆก็อยากจะให้เพื่อนๆหลายๆท่านเออคือทำใจไว้ด้วยนะคะว่าการแต่งงานมาอยู่ที่นี่นะคะมันก็ไม่ได้ ไม่ได้สวยหรูไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังไว้นะคะอยากจะให้เรียนรู้นะคะพอเราพอเรามาอยู่นะคะคืออย่างภาษาถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ภาษานะคะเราก็ เรียนรู้ภาษานะคะไม่ว่าเราจะไปโรงเรียนหรือว่าเราจะเรียนในออนไลน์อะไรต่างๆนะคะเขามีให้เรียนเยอะแยะมากมายแต่ว่าเกดก็ไม่ได้เรียนหรอกค่ะเกดก็เรียนด้วยตัวเองนะคะไม่ได้ไปเรียนคอร์สอะไรที่ไหนนะคะเรียนด้วยตัวเองพอเราเก่งภาษาได้ได้ภาษาบ้างนะคะไม่ต้องไปถึงกับเก่งอะไรมากมายหรอกค่ะคือพอเราได้บ้างนะคะเราก็อาจจะขยับขยายเริ่มหางานหาการทำนะคะเพื่อนๆคือการมีงานมีการทำด้วยตัวเองนี่มันจะเป็นอะไรที่เอ่อทำให้เรามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะคะคือไม่ได้เป็นแม่บ้านอย่างเดียวเพื่อที่จะเอ่อขอแต่เงินสามีใช้นะคะ การที่เราเอ่อจะอยู่บ้านแล้วก็รอแต่เงินสามีนี่บางทีมันจะเป็นปัญหาทีหลังนะคะเพื่อนๆมันจะเป็นปัญหาตอนแรกๆมันอาจจะไม่มีปัญหานะคะเขาอาจจะยังดูแลเราได้อยู่แต่พอ ในระยะยาวนะคะเพื่อนๆระยะยาวไปมันก็จะมีปัญหาตามมาทีหลังนะคะก็นำมาแชร์ประสบการณ์นะคะสิ่งที่เกดพูดมาเล่ามานี่คือประสบการณ์ทั้งนั้นนะคะที่เห็นมาที่ผ่านมานะคะมาเล่ามาแชร์สู่กันฟัง ฝรั่งมีดีอะไรทำไมชอบหากันจังเลยคะผัวฝรั่งเนี่ย <laughs> นะคะก็นำมาพูดมาคุยสู่กันฟังค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนที่มีสามีฝรั่งแล้ว ประทับใจอะไรในตัวของสามีนะคะสามีของคุณดียังไงอะไรยังไงนำมาเล่ามาแชร์มาคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็โดยส่วนตัวของเกดนะคะ ฝรั่งเท่าที่เกดเห็นมานะคะคือข้อแรกเลยนะคะที่เรื่องดีของเขาก็คือ เขาไม่ รังเกียจผู้หญิงเรา ไม่ว่าผู้หญิงเราจะผ่านการแต่งงานมาแล้วมีลูกติดสองคนสามคนอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรมาก่อนนะคะผ่านผู้ชายมาแล้วกี่คนก็ตาม คือเขาไม่รังเกียจนะคะเพื่อนๆอย่างที่เพื่อนๆทราบนะคะว่าผู้หญิงไทยเราหลายๆท่านนะคะที่ทำงานใน เมืองท่องเที่ยวต่างๆนะคะแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่ไปเจอกับผู้ชายฝรั่งแล้วก็ได้แต่งงานกันไปอยู่ที่เมืองนอกเมืองนานะคะต่างประเทศต่างๆแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นบางคนก็ได้สามีรวยแบบที่ว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะสามีให้นั่งเป็นแม่บ้านเฉยๆนะคะก็เยอะแยะมากมายนะคะเพื่อนๆคือ เขาไม่รังเกียจผู้หญิงเราไม่ว่าเราจะผ่านการแต่งงานมาแล้วหรือว่ามีลูกมีเต้ามีการผ่านผู้ชายมากี่คนเขาก็ไม่รังเกียจนี่คือข้อแรกคือข้อดีของเขานะคะเพื่อนๆ ข้อสองคือเขามีความรับผิดชอบสูงค่ะนะคะผู้ชายฝรั่งชาวต่างชาตินี่เขาจะมีความรับผิดชอบสูงส่วนใหญ่นะคะเพื่อนๆเท่าที่เกดเห็นมาแต่ว่าไอ้ส่วนที่ไม่ดีมันก็เยอะเหมือนกันนะคะอย่างที่เกดเคยบอกให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องเอ่อความรับผิดชอบของเด็กฝรั่งนะคะก็นั่นแหละค่ะเขามีความรับผิดชอบตัวเองมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ มันเป็นวัฒนธรรมของเขาไปแล้วนะคะในเรื่องของการรับผิดชอบครอบครัวนะคะถ้าเกิดว่าเวลาที่เขามีครอบครัวไปแล้วเนี่ยเขารับผิดชอบดูแลครอบครัวเขาดีนะคะเพื่อนๆ ข้อที่สามนะคะ คือผู้ชายฝรั่งที่เวลาที่เขาแต่งงานมีครอบครัวนะคะเพื่อนๆคือเขาจะรักลูกรักเมียนะคะเขาจะไม่ออกไป ยังไงล่ะเขาจะไม่ค่อยเจ้าชู้นะคะเพื่อนๆพูดง่ายๆคือเขาจะไม่ไปมีกิ๊กมีกั๊กอะไรที่ไหนนะคะไอ้ที่มันมีอ่ะมันก็มีนะคะเพื่อนๆแต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว เท่าที่เห็นเห็นนะคะก็คือเวลาที่เขามีมีเมียเนี่ยเขาก็จะอยู่กับเมียนะคะอยู่กับครอบครัวของเขานะคะเขาจะไม่ออกไปหากิ๊กหากั๊กนะคะ <laughs> ไม่เหมือนกับบางประเทศนะคะเพื่อนๆเขียนไม่อยากจะเอ่ยนะคะคือผู้ชายเรานี่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆมีเมียอยู่แล้วก็ไม่พอก็ยังไปหามีกิ๊กมีกั๊กอีกไม่รู้กี่คนต่อกี่คนนะคะทำงานโรงงานนี่คือโอ้นะคะมีกิ๊กพากิ๊กเข้าโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนี่คือประสบการณ์ที่เกดเคยเป็นแม่บ้านโรงแรมมาก่อนนะคะเดี๋ยวเกดจะนำมาเล่าสู่ฟังอีกต่างหากนะคะเพื่อนๆในในในประเด็นนั้นนะคะอันนี้คือในประเด็นของผู้ชายฝรั่งก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ คือเขาจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะเพื่อนๆคือถ้าเกิดว่าเขาจะเลิกรากันไปก็ก็คือเลิกรากันไปแล้วเขาก็จะไปหาใหม่ต่างคนต่างไปนะคะคือจะเป็นลักษณะนั้นแล้วก็คืออาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เขาแต่งงานนะคะอย่างที่เกดเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าก่อนที่เขาจะแต่งงานกันได้นี่คือมันยากมากนะคะก่อนที่เขาจะจดทะเบียนกันนี่เพราะว่าเวลาที่เขาเลิกกันนะคะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสูญเสียเยอะนะคะเขาก็เลยไม่ใช่จะแต่งงานหรือว่าจดทะเบียนกับใคร ง่ายๆนะคะ แล้วก็มาข้อที่สี่นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าผู้หญิงเราได้สามีฝรั่งนะคะ ก็มีโอกาสได้ออกมาเปิดหูเปิดตาได้เห็นโลกภายนอกนะคะเพื่อนๆ อย่างเกดเนี่ยแหละนะคะ ก็ได้มาอยู่ในประเทศที่เกดไม่เคยคิดไม่เคยคาดไม่เคยฝันมาในชีวิตว่าจะได้มาอยู่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นสาวๆหลายๆท่านที่ได้แต่งงานกับฝรั่งนะคะ ก็จะได้ออกไปอยู่ต่างประเทศอย่างทวีปยุโรปนี่ก็คือเยอะมากนะคะ ในแต่ละประเทศนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ มันก็จะเป็นประสบการณ์ใหม่ ๆ ที่ได้รับนะคะ ก็นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ เท่าที่เกดคิดได้นะคะ เพื่อนๆเกดก็นำมาเล่ามาแชร์สู่กันฟังนะคะ ไอ้ที่ข้อดีของเขาอีกหลาย ๆ อย่างนะคะนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่มีข้อดีเกี่ยวกับสามีฝรั่งนะคะ ประทับใจอะไรยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆคลิปนี้เกดคงต้องขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆขอขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ